สวัสดีครับพบกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเมื่อนี้ก็ ติดเจ็ดพญานาคเนาะครับด้านหางเนาะ ติดเจ็ด เมื่อนี้ก็ที่พาท่านผู้ชมไปส้มปู่ทวดเนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นเพ่นสีกับหัวกะลงเนาะหัวกะลงหัวกะเศร้า เพราะว่ากับคำเนี่ยเนาะเป็นฟ้าครึมๆเมื่อนี้ครับ วางเว้นฝนก็ตกแห้งๆครับวางเว้นครับ ตกมาซ้ำอีกเทียเฮ็ดก็คงที่ออกเนาะถ้าหากตกมาซ้ำอีกเทียครับ พาท่านผู้ชมไปส้มปู่ทวดน้ำเนาะ
ไม่รู้จะทำยังไง แกก็ได้แต่จุดธูปบอกเล่าดวงวิญญาณนั้นบอกไปตรงๆว่าเถ้าแก่ร้านทองเขาต้องการเงิน2 เท่าแต่แกไม่มีซื้อคืน แกยอมตายถ้าหากว่าผีจะฆ่าแก จากนั้นต่อมาอีกหลายวัน มีคนไปตลาด แล้วก็มา
ครับพญานาคสามเสียนเนาะครับ
ลือกันว่าเถ้าแก่ร้าน
พาท่านผู้ชมไปส้มปู่ทวดอีกทีนึงเนาะครับเนาะ
พอหลังจากเถ้าแก่ตายแล้ว
ครับพาท่านผู้ชมส้มปู่ทวดเนาะครับเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นก็หัวกระเพ่นหัวกระลง
เขาก็เก็บ
ใส่กาเพ่นเนาะครับเพ่นสีกับหัวกระลงหันเนาะ
ด้วยความเชื่อ เรื่องที่เจ้าของที่ดินไปเล่าให้ฟัง เพราะด้วยความละโมบอยากจะได้นั่นแหละก็ปิดปากเงียบไม่บอกเรื่องนี้ให้คนอื่นรู้ แม้แต่ลูกๆที่มีอยู่3 คนก็ไม่รู้เรื่องนี้กันเลย ยายเล่าว่าต่อมาไม่กี่วัน ผีก็ไปทวงแหวนเอากับเมียเฒ่าแก่เมียเฒ่าแก่โกหกผีว่าตัวไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ไม่เห็นแหวนอะไรไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้เรื่อง ผีก็บอกกับเมียเฒ่าแก่ว่าถ้าไม่คืนก็จะทำให้เมียเฒ่าแก่ตายไปอีกคน เมียเฒ่าแก่มีใจละโมบโลภมากกว่ากลัวตายก็บอกกับผีบอกว่าตัวไม่กลัวหรอกเพราะว่าตัวไม่รู้เรื่องแหวนที่ว่านั้นตัวไม่เกี่ยว
กรวดน้ำหาเนี่ยมาเก็บเลยเด้อนี่
แต่ผีนะเขาก็ย่อมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
สอบมาใส่ ที่สกปรก
อีกไม่กี่วันเมียเฒ่าแก่ก็ล้มป่วย
ครับ คือเพิ่นกับทาสีเพ่นสีเนื้อเนาะ
พูดแทบไม่ได้ ข้างตามอง
แต่ว่าสีผ้าเพิ่นก็ยังทันได้แล้วเนาะครับ
ก็ไม่ค่อยได้ยินว่าเป็นอะไรก็
สีผมเบียแฝงมันก็ซ้ำปูหกกันเนาะครับวันนี้
ครับเพิ่นเพ่นสีกับห้องก็ลงเนาะเพราะว่าก็ค่ำแล้วตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ
เวลา
พาท่านผู้ชม
จะเข้าใจตรงกันได้
ส้มปูแล้วก็ที่พาท่านผู้ชมไปส้ม
แหวน
ด่านพญานาคอีกทีนึงเนาะ
วงนั้นก็หายตัวที่นอนเจ็บตัวอยู่ ลูกก็ไปเอาแหวนวงนั้น
ช่วงนี้ก็ตะเวนกำลังตกเนาะครับเนาะ
กลับคืนแล้ว
ตะเวนแดง
เมียเฒ่าแก่ก็เกือบ
โอ้นครับพาท่านผู้ชมไปส้มตะเวนตกดินเนาะครับเนาะ
เงินซื้อของชิ้นนี้
ที่ย่างไปท่านหรือบ่บ่ฮู้เนาะเพราะว่า
ก็ได้บอกลูกให้ไปบอก
ตะเวนก็ลงเร็วเนาะ ครับตะเวนก็กำลังติลงเนาะครับรับขอบฟ้าเนาะ เดี๋ยวเบิ่งคักๆจังสิเห็นครับ เพราะว่ามันแจ้งสลัวไปหมดเนาะ โอ้นครับตะเวนกำลังติตกลงฝากผู้ลงเนาะ ครับเมื่อนี้กับพาท่านผู้ชม ส้มพญานาคแล้วครับกับปู่ทวดเนาะครับเนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เพ่นสีปู่ทวดกับห้องก็ร่อง เพราะว่าเพิ่น เหลือแต่ผ้า คลุมเพิ่นเนาะสีเม็ดมะขาม สีเม็ดมะขามช่วงนี้ก็ร่มดีครับเย็นดีครับ วางเว้นก็วางเว้นฝนก็ตกเนาะ ถ้าหากมาซ้ำอีกจักเทียเนาะครับเนาะ เห็ดก็คงที่ออกเนาะครับ นี่ครับต้นผักหวานเนาะต้นผักหวาน หลวงตากล้องเพิ่นมาเก็บเมื่อวานนี่เพิ่นมาตา บ้านทาลาดเนาะ ครับผักหวานเพิ่นก็เก็บบ่หมดยังหลายยอดอยู่เนาะ ครับพาท่านผู้ชมชมวิวเนาะครับเนาะ ชมวิวทิวทัศน์เพิ่นว่า ครับสถานที่หม่องนี้ก็เป็นโขดหินเนาะครับ เป็นหน้าผาโขดหินทางนั้นก็เป็นขั้ว ครับ พาท่านผู้ชมไปชมวิวเนาะ ครับอยู่ฝั่งทางพุ่นเนาะครับเห็ดละโงกออกหลายหลายครับยามเห็ดออกเนาะ ลงค่อยไปมันเป็นค่อยเป็นหอมเนาะครับ เมื่อใดฝนตกแห้งที่เสียงน้ำตกดังบึมบึมเนาะครับในห้องนี่ น้ำไหลลงมาแต่ทางพ้นทางบ้านเพิ่นพุ่นเนาะ ทางบ้านดานเมกเนาะ ครับต้นไม้ไร่ครับทางนั้นมีแต่ไม้ไร่ทั้งนั้นครับถ้าหากท่านผู้ชม อยากย่ามเป็นนอเป็นแหนงจึงมาเก็บเนาะให้ฝนแรงจังหน่อยกัน ช่วงนี้ฝนก็บ่ทันได้แรงปานใดก็บ่ทันได้ออกเนาะ ลงไปทางใต้เพิ่นแห้งหลายครับต้นไม้ไร่เนาะ ลงไปชั่วโมงหนึงนี่ได้2 สอบ3 สอบ แบกขึ้นมาผู้เขาเจ้ามาเอาเนาะ ครับ ครับสุดท้ายนี่ขอท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อผู้เข้ามาชม ในคลิป ส่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ ขอให้กดเขาและใน YouTube ส่องสังวาลงานปั้นน้ำเนาะครับเนาะ หากท่านผู้ชมท่านใดเขามาเห็นในเฟซแล้วก็ ขอให้กดเขาในช่อง YouTube น้ำเด้อครับเด้อ มีตัวเด็ดพร้อมครับในช่อง YouTube ช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ ในช่อง YouTube ช่องสังวาลงานปั้นครับ ถ้าหากท่านผู้ชมอยาก รุ่นตัวเด็ดตัวโชคลาภก็อยู่ในช่อง YouTube เนาะครับเนาะ ในช่อง YouTube ช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะฝากไว้ด้วยครับเด้อ ช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็มาปั้นพญานาคอยู่ วัดป่าด่านเม็กเนาะครับ อยู่วัดป่าด่านเม็กก็อีกบ่ดนก็คงที่มีเห็ดเนาะครับ เมื่อนี้ฝนก็ตกแห้งอยู่ถ้าหากมาซ้ำอีกมื้อแลงเนาะ ก็ครึ้มมาอยู่แต่ว่าถ้าหากซ้ำมื้อแลงอีกก็ คงที่ออกเนาะเห็ดเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆมาอีกอยู่ช่วงแลง ก็ได้พากันหาแนวปกแนวหยัง ปกพระปกหยังไว้เนาะครับปูนเป็นปูนเป็นหยังเนาะเพราะว่า ฟ้าขึ้นมาคือกันช่วงนี้ ก็บ่แน่อาจสิมาซ้ำเนาะ ถ้าฝนมาซ้ำนี่ก็คงที่ ออกเนาะครับเห็ดเนาะ เห็ดสักปีก็บ่จักเนาะ เพราะว่าช่วงค่ำๆยามมื้อคืนเบิ่งอีเดือนอีเกิ้งเนาะตอนดึก ก็คือมีไร่เห็ดหลายอยู่เนาะครับไร่เห็ด ถ้าหาก มี ฝนมาอีกเทียเนาะครับมีฝนมาอีกเทีย ก็คงตีออก ครับเป็นโขดหินใหญ่เนาะครับที่พาท่านผู้ชมไปส้มอีกทั้งไตอีกทีหนึ่งเนาะ ครับต้นนี้ก็คือเป็นต้น เศรษฐีคือต้นหยังบ่ฮู้เนาะ เป็นยอดเป็นดอกขึ้นไปงามงามครับ เป็นงาขึ้นไปเนาะ เป็นลำเป็นดอก ทางนี้ก็พาท่านผู้ชมไปส้มโขดหินไปเรื่อยเนาะ เห็ดไข่ครับเวลาเห็ดไข่ก็มีคือกันครับแถวนี้เนาะ อยู่ใต้โขดหินทั้งใต้นี่ เวลาเห็ดไข่ออกก็ออกคือกันเนาะ ช่วงนี้ก็ตกที่เดียวเนาะครับเมื่อนี้ขันซ้ำอีกเมื่อแรงก็คงที่ออกเนาะ ก็คงที่ออกเห็ด ซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นโขดหินหนาผาเนาะครับ ทั้งใต้ก็เป็นหนาผาใหญ่เนาะครับทั้งใต้เนาะ ครับขึ้นมาทางนงสีเนาะครับทางนงสีทางโพ้นขึ้นมาละ ฝนเนาะฝนตกฝนฟ้าขึ้นลงมาแล้ว ทางหนองสีเนาะครับ ครับ ถ้าหากถูกใจเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป ส่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ ใน YouTube ถ้าหากท่านผู้ชม อยาก รุ่นตัวโชคลาภก็กดเขาใน YouTube ส่องสังวาลงานปั้นแล้วเนาะ สวัสดีครับ